สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .5 ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด 8.8 หน้า 109 และ 110 นะคะ ซึ่งเป็นการหาความจุของภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ในสูตรของการหาความจุของภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้น ก็จะใช้สูตรเดียวกันกับปริมาตรนะคะ ถ้าเขาให้ความกว้างความยาวความสูงมาของภาชนะนั้นนะคะ มาเราก็ใช้สูตรกว้างคูณยาวคูณสูงได้เลยค่ะ อย่างข้อที่1นะคะ จะเป็นกล่องพลาสติกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้ดังรูป ก็คือให้ ความกว้าง 10 เซนติเมตร ความยาว 20 เซนติเมตร และสูง 25 เซนติเมตร เราก็หาความจุได้เลยค่ะว่า ความจุ ของ ภาชนะ ทรง สี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ กว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ ความกว้างคือ 10 เซนติเมตร ความยาว 20 ความสูง 25 คูณเลขเลยนะคะ ก็เอาอันนี้คูณกันก่อนก็ได้เอา 25 คูณกับ 20 ก่อนนะคะ ได้ 500 แล้วก็คูณ 10 เข้าไปก็เป็น 5,000 นะคะ หน่วยเป็นลูกบาศก์ แล้วก็มาดูความสูงเป็นเซนติเมตร ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับข้อที่1ค่ะ ข้อที่2เนาะ โจทย์บอกว่า ให้เราหาความจุของถาดทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้ดังรูปแบบนี้นะคะ เป็นถาด ก็จะมีความสูง 5 เซนติเมตร แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ทางด้านนี้ 45 เซน ตรงนี้ 30 เพราะฉะนั้น 30 คือด้านกว้าง 45 เซนติเมตร คือด้านยาว แล้วก็สูง 5 เซนติเมตรนะคะ เขียนบรรทัดแรกเหมือนกันกับข้อที่1เลยค่ะ ความจุ ของ ภาชนะ ทรง สี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ กว้าง คูณยาว คูณสูง กว้าง 30 ยาว 45 สูง 5 นะคะ เอาคูณไปเลยนะคะ เอา 45 คูณกับ 5 ก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาคูณ 30 นะคะ 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 5 4 20 บวกตัวทด 2 เป็น 22 เอา 2 2 5 คูณ 30 เข้าไป วิธีการคูณโดยที่ตัวคูณเนี่ยลงท้ายด้วย0ครูว่าจะเลื่อน0มานะคะแล้วก็3 5 15ใส่5ทด1 3 2 6บวกตัวทด1เป็น7 3 2 6จะได้อยู่ที่ 6,750 นะคะ 6,750 หน่วยเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เรียบร้อยแล้วนะต่อในหน้า110กันเลยนะคะหน้า110จะเป็นให้หาความจุของ ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 1.2 เมตรยาว 1.5 เมตรสูง 1 เมตรทำเลยนะคะความจุ ของ ภาชนะ ทรง สี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ กว้าง คูณยาวคูณสูง นะคะความกว้าง 1.2 ความยาว 1.5 ความสูง 1 นะคะ คิดเลขเลยเอา 1.2 คูณกับ 1.5 1.2 คูณ 1.5 วิธีการคูณนะคะ5 2เป็น10ใส่0ทด1 5 1 5บวกตัวทด1เป็น6จะเอา1ไปคูณ2อย่าลืมเติม0ก่อนด้วย1คูณ2ได้2 1คูณ1ได้1บวกกันลงมา0นี่8นี่ได้1ทศนิยมนะคะตัวตั้ง1ตำแหน่งตัวคูณ1ตำแหน่งเพราะฉะนั้นผลคูณจะเป็น2ตำแหน่งนะคะ 1.80 แล้วก็คูณ1เข้าไปก็ตัวเดิม 1.80 หรือ 1.8 เฉยๆก็ได้นะคะแล้วก็ใส่หน่วยค่ะลูกบาศก์เมตรเพราะว่าความกว้างความยาวความสูงนั้นเป็นหน่วยเมตรเพราะฉะนั้นหน่วยปริมาตรจะเป็นลูกบาศก์เมตรนะคะแบบนี้เลยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อในข้อที่4เลยค่ะข้อที่4บอกว่าสระน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีพื้นที่ฐาน20ตารางเมตรและลึก 1.20 เมตรซึ่งข้อนี้ไม่ให้กว้างกับยาวมาแต่ให้พื้นที่ฐานมาแล้วเราก็ใช้สูตรพื้นที่ฐานนะคะว่า ความจุของอันนี้เป็นสระน้ำเราก็เขียนว่าสระน้ำ ความจุของสระน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับจะไม่ใช้สูตรกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะเราจะใช้สูตรพื้นที่ฐานคูณสูงเพราะโจทย์ให้พื้นที่ฐานมา พื้นที่ฐานคือ 20 นะคะ ลึกก็คือความสูงนั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นลึกคือลง ไปใต้ดินนะคะ ก็คือสระน้ำเนี่ยจะเป็นความลึก แต่ก็ใช้เลขมาตรงความสูงได้เลย คูณไปนะคะ โดยเอาครูฝ้ายขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการคิดเลขนะ 1.20 คูณ 20 20 ครูฝ้ายจะเลื่อน0มาด้านหลังสุด แล้วเลื่อนดึงลงมาเลย2คูณ0ได้0 2คูณ2ได้4นะคะ2คูณ1ได้2ทศนิยม2ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคือ 24 นะคะ 24 หน่วยที่ได้จะเป็นลูกบาศก์อะไรคะ ลูกบาศก์เมตรนะคะ เพราะความลึกหรือความสูงเนี่ยเป็นเมตร ปริมาตรหรือว่าความจุนะ ความจุของสระน้ำก็คือ 24 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 โจทย์บอกว่าให้หาความจุของกระถางทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้พื้นที่ฐาน 196 ตารางเซนติเมตร และสูง 42 เซนติเมตรหาความจุเลยค่ะ ความจุ ของกระถาง ทรง สี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับใช้สูตรพื้นที่ฐานคูณสูงนะคะ พื้นที่ฐาน คูณสูง พื้นที่ฐานได้มาแล้ว 196 ความสูง 42ต้องคูณ ตอนนี้ต้องตั้งคูณนะคะครูฝ้ายขอใช้พื้นที่ว่างตรงนี้ในการคิดเลข 196 คูณ 42 2 6 12 ใส่ 2 ทด 1 2 9 18 บวกตัวทด 1 เป็น 19 ใส่ 9 ทด 1 2 1 2 บวกตัวทด 1 ได้ 3 จะเอา 4 ไปคูณ 6 อย่าลืมเติม 0 ก่อน 4 6 24 ใส่ 4 ทด 2 4 9 32 บวกตัวทด 2 เป็น 34ขออภัยค่ะ 4 9 36 บวกตัวทด 2 เป็น 38 นะคะ ใส่ 8 ทด 3 4 1 4 4 1 4 บวกตัวทด 3 เป็น 7บวกลงมาเลยนะคะ2บวก0ได้ 2 9บวก4เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 1บวก3ได้ 4 บวกกับ 8 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 1บวก7ได้ 8 นะคะ จะตอบว่า ปริมาตรหรือความจุของกระถางทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ เท่ากับ 8,232 ลูกบาศก์อะไรคะ 8,232 ลูกบาศก์ย่อเป็นรอบอจุดก็ได้ ลูกบาศก์เซนติเมตรรอบอจุดซมจุดนะคะ แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับแบบฝึกหัด 10ขอไปค่ะแบบฝึกหัด 8.8 หน้า 109 และ 110 ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปถัดไปรอติดตามชมการสอนแบบฝึกหัด 9.9 นะคะ สวัสดีค่ะ